เอาละค่ะ เดี๋ยวกล้องเป็นไรกล้องเป็นไรวะนะ เอาละครับ สวัสดีครับ มาพบกับ Creeper TNT ครับผม แหม วันนี้ใส่เสื้อฟ้ามาเลยทีเดียวเชียวนะเสื้อฟ้าถุย วันนี้คือผมจะมาแบบมาทำการทดลองโลกครับ ว่าแบบโลกมันจะเป็นยังไง แบบว่า เกม Brawl Stars กับเกม Minecraft ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าแบบ มันยังไงวะ แบบเขาเรียกว่า แบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำมัน เหนื่อย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นเกมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อลืมชื่อแหละอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยอะเด คือแบบ แบบ ผมจะทำอะไรให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวซูมไปที่ไทยแลนด์บ้านผมก่อน ซูมไปที่ประเทศไทยของเราก่อน ซึ่ง รู้อยู่ใช่ไหมครับว่าช่วงนี้เป็นโควิดแล้วแบบโควิดอาจจะกลัวความร้อนใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเพิ่มความร้อนให้กับ นี่เลยให้ความร้อนกับ อ้าวเอามืดเอ้ามืดเฉย ผมจะเพิ่มให้ความร้อนกับประเทศไม่ใช่เพิ่มความร้อนให้โควิดนั้นเสียชีวิตไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าโควิดตายอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บตุ้มเอ้า นี่ไงโควิด <laughs> โอ้โหลาวไม่เหลือ ไทยไม่เหลือ มาเลไม่เหลือ แหมแค่ประเทศไทยผมคิดว่ามันไม่น่าจะ work อะประเทศไทยไม่ค่อยมีโควิด แบบคนไม่ค่อยได้เป็นไงประเทศไทยเดี๋ยวแบบ อเมริกาอยู่ไหนวะ อเมริกาคนโควิดเยอะไงทุกคน เดี๋ยว เอาอุกกาบาตทำให้แบบ โควิดตายจะได้ไม่ต้องมีโควิดบนโลกนี้อ่ะอเมริกาตูมเอ้า เรียบร้อย โอ้อุกกาบาตอุกกาบาตอู้ โหนี่ไงมันบอกไงเมื่อกี้มันมี7,000 ล้านคนนะครับทุกคนแล้วแบบ คราวนี้ ก็เหลือ6,000 ล้าน 6,000 ล้าน 6,000 ล้านดิ แล้วเดสมอลเล่ไปพันล้าน ไม่รู้ว่าเป็นเกมแนวไหนอ่ะเนาะ ไออันแรกผมทดลองใช่ไหมก็คือแบบเนี้ยปึ๊บตึงเป็นเลเซอร์ผมแบบ ใช่หรือเปล่าวะ กำจัดโควิดกำจัดโควิดไปในตัวกันส่วนนี้คืออุกกาบาตตกปุ้ม ส่วนนี้คืออะไรอะลูกหนอนเหรอหรือว่าไอหลุมดำวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรูหนอนว่ะไม่ใช่ทุกคนมาเป็นหลุมดำ หลุมดำอู้อู้อู้ประชากรโลกประชากร เมื่อกี้ จากโอ้ my god โลกกูเป็นยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเหลือ 4,000 ล้านกว่าคนครับน่าจะเป็นแบบ โอ้ โลกยุโรปเกือบตาย ไทยก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกัน <laughs> เมื่อกี้ก็เป็นหลุมดำใช่ไหมโอ้มีกาหายไปเลย <laughs> โควิดน่าจะหายไปด้วยนี่เป็นน่าจะเป็นขีปนาวุธ ไหนๆไอแบบพวกประเทศแบบไอแอฟริกาไม่ใช่ดิพวกทวีปแอฟริกาเป็นสงครามแล้วเนาะอย่างเช่นไอพวกข้างเหนือแบบทะเลทรายอย่างเงี้ยคง สงครามใช่ปะเดี๋ยวสนับสนุนด้วยอะสนับสนุนไป ตุ้ม <laughs> ไม่ใช่แบบนี้สิโอ้แม่ง ทวีปปู <laughs> ทวีปเสียเลยโดนอียิปต์ด้วย เป็นขีปนาวุธหรือนิวเคลียร์วะเนี่ย โลกจะแตก เดี๋ยวจะมาลองกับไอ้นี่คืออะไรวะทุกคน โอ้โหโอ้โหเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะทุกคน ขอให้เดาน่าจะเป็นระเบิดไม่ก็อะไรสักอย่างอะ อะไรวะ ส่วน อเมริกาก็ไม่เหลือแล้ว 3,000 ล้านคนหายไปพริบตา ส่วนนี้ไม่รู้คืออะไร ให้ UFO มาจัดการดิ ยิงทิ้งเลย ยิงแม่งทิ้งเลย UFO นั่นแหละ โคตรแรงอะ เรียบร้อยอุกกาบาตอะอ้าวเฮ้ยทำลายโลกกูแล้วก็หนีไป ตอนนี้เหลือไอ้ประเทศที่ยังพอสมบูรณ์อยู่ก็น่าจะเป็น ประเทศ น่าจะเป็นญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วก็โหเยอะเลยนะพอเยอะอยู่ ไหนๆไอ้พวกข้างล่างเอ้ยออสเตรเลียไม่โดนว่ะ แอนตาร์กติกาไม่โดนด้วย เดี๋ยว ตั้งไว้ดีๆหน่อยจะได้เห็นไหนๆพวกดีไอ้พวกประเทศที่ยังรอด ก็แบบอ้าวเสริมหน่อยตุ่ม อุ้ย ญี่ปุ่น ตุ่มดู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  ยืดยืดยืดวาดหน่อยชิบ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  อู้เอ้าประชากรตายห่า ประชากร ตายหมดเลยเหรอ โอ้แค่เลเซอร์นิดเดียวเองส่วนนี้มันจะเป็นเลเซอร์ไฟครับ โอ้ทะลุโลกเลยมึงทะลุทะลุทะลุฟืบ ไม่ทะลุวะ ทะลุดิ ทะลุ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  เอาดวงจันทร์มาเสริมปึ๊บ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  เอาไป <laughs> โหดอะไรเยี่ยงนี้ โอ้ยเหลือ 2% แล้ว โหดอะไรเยี่ยงนี้นะครับท่านผู้ชม ประชากรตอนนี้ เดสมอลเล่ไปประมาณ 7,000 ล้านกว่าคน รอด0คน นะครับท่านผู้ชม เดสมอลดิ้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกดาวหนึ่งสมอลดิ้งเป็นยังไงอันนี้อะไรอังคารเนาะ อะไรเลยวะ น่าจะดาวอังคารนะดูดิ แหมดาวอังคารไม่บอกกันเลยว่าคือดาวอะไร ผมจะลองให้แบบออกมาเลยออกมาเลย ผมจะลองให้แบบว่าเอาไอสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เคยทดลองนี่ก็คืออันนี้ไง ชืบดาวอังคาร ร้อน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 เอาครั้งต้องร้อน อะไรอ่ะ ทะลุเลย <laughs> ทะลุเลย นั้นขีปนาวุธไปเฮ้ยโอ้ยขีปนาวุธระเบิดปุ้ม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  สงครามกันหรือไงวะเนี่ยโห เอาคำไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับอ่ะเอเลี่ยนไปจัดการดิ โอ้ย ชึบ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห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 วาร์ปหนีเลยมึง อุกกาบาตชน ตุ้ม การันตีได้เลยว่าอุกกาบาตต้อง นี่เรียบร้อย อีกฝั่งอีกฟากหนึ่งก็มีแค่หลุมเดียวอีกฝั่งหนึ่งคือเป็นแผลเลย จะลองดู ผมจะเอาหลุมดำ เกิดให้หมดเกิดให้หมดเกิดให้หมดแล้วก็โอ้โอ้โอ้แหลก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  โอ้โหดาวอังคารผมโอ้โอ้ เหมือน Universe Sandbox เลยโอ้โห แม่ง เฮ้ยดูแบบตูไปตูปาแม่งน่ากลัวนะ เดี๋ยวไปลองดาวอื่นกันดีกว่า ดาวนี้ โอ้โห อ้าว โฆษณา เดี๋ยวเป็นไงวะ โฆษณาเยอะจังวะเฮ้ย เดี๋ยวจะมาลองกับไอ้ดาว13,000 ล้านคนนะครับ คือ เดี๋ยวขอดูดีๆแป๊บนะ มันเป็นดาวเอเลี่ยนหรือว่าไปแบบอนาคตมันเป็นดาวอนาคตของมนุษย์วะ ดูไปดูมามันก็เหมือนจริงนะแต่แบบโห ดาวใหญ่มาก ใหญ่สัสๆเลย <laughs> ผมว่าแบบ ไม่ใช่มันไม่น่าจะใช่ดาวโลกเอาไปเลยดวงจันทร์ดังจันทร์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 ตูมให้ บูมกุ๊กกุ๊กครั้นโอ้โห 2,000 ล้านคน เอาขีปนาวุธไปถล่มอีกฟากหนึ่งของดาว กดรัวๆแม่งเลย เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหประชากรลดโดนขีปนาวุธถล่ม จิบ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 กด4 ครั้ง 4 ครั้งแม่งมาเป็นทีละกี่ลูกวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เอากระบาดไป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 โอ้หลายลูกอยู่ ชึบ ไม่สะทกสะเทือน เอาเอเลี่ยนมาชนแม่งเลย เอาไปให้หมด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 หมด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 เอาให้แม่งแหลกไปข้างหนึ่งเลย เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหแหลกมาก เรียบร้อยเอเลี่ยนให้หมดแล้ว ตอนนี้ดาวของผมดาวนี้ก็แบบตายเดสมอร์ดิ้งไปหมดแล้ว นี่ดาวอะไร ดวงจันทร์เหรอ ผมว่าเป็น ก็ไม่ใช่ดวงจันทร์นะมันดาวอะไรวะ ดูดีก็มันก็เหมือนดวงจันทร์เรียกดวงจันทร์ละกัน ไหนๆแล้วดวงจันทร์เป็นดาวที่โดดเดี่ยวใช่ไหม เอาไปชน ชนกันเองแล้วกันมึงอะไม่ใช่ดวงจันทร์อะทุกคนมันใหญ่กว่าดวงจันทร์เนี่ย ไม่ใช่ดวงจันทร์แล้ว ไม่รู้ดาวอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนดาวเปลี่ยนดาวเปลี่ยนดาวเลย เฮ้ยแต่ดาวตรงนี้ผมสังเกต มาหลายหลายครั้งนะ โฆษณาอีกแล้วแม่งเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยทุกคน ดาวอะไรวะเนี่ย ดาวเอเลี่ยนมั้ยเนี่ยทุกคน เฮ็ดแค่ดาวเอเลี่ยนเหรอเนี่ย แม่ง ผมคอยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบบมีแต่เหล็ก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 ไม่รู้ว่า เกมนี้ล้อเลียนหนังเรื่องอะไรวะ ผมจะลองให้ ไม่ดิผมจะลองเป็นแบบ เลเซอร์กันปิ้วตูมปิ้วปุ้มโอ้400 ล้านคนเดดมอร์ดิ้งไปแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้ยิงให้แม่งดาวพังเลย ให้แม่งระเบิดไปข้างหนึ่งเลย เฮ้ย ในแกนดาวมันไม่มีแกนนี่หว่าดาวตรงนี้ สวย ดวงจันทร์ถล่มแม่งเลย เรียบร้อย ปุ้ม เบโกโก้ครัน สวยดีครับทุกคน ดาวนี้ไม่มีแกน ยืบ ยืบไปเลยไปเลยไปเลยตอนนี้ดวงจันทร์ของผมเข้าไปที่เรียบร้อยเข้าไปในตัวดาวเลย แล้วมันก็ไปถล่มปุ้มให้ ถล่มจากด้านไหนตอนนี้ เมื่อกี้ครั้งที่แล้วนี่ มัน7,000 ล้านใช่ปะ ตอนนี้มันกลายเป็น เหลือ 3,000 ล้านคน สมอลเด้งไปแล้ว 4,000 ล้านคน เอานิ้วเอามิเอาขีปนาวุธไปถมลงแม่งเลย ตุ้ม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 โอ้ย คนได้สมอลลิ่งกันเยอะได้เห็นชัด และนี่คือสิ่งที่มนุษย์โลกพยายามกลัวมาตลอดประมาณปี 2019 ใช่ป่าวะ ปี 2019 เดือนสิงหา รู้ใช่ไหมมันคืออะไร นั่นแหละ ปุ้ม สิ่งมนุษย์โลกต้องการ อันนี้แหละ เอาแหละ ปึ๊บ อ้าว ตายห่าหมดละ เรียบร้อย ดาวกระจอก อันนี้อะไรวะ เฮ้ย เหมือนไม่เป็นดาวน้ำแข็งป่าวะ มันเป็นอะไรวะ ดาวเสาร์หรือดาว หรือว่าไอ้นี่วะ ไม่ใช่มั้ง ดาวอะไรวะ เอาความร้อนไป เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ความร้อน ความร้อน เอาจี้แม่งเลย จี้แม่งเลย ดาวอะไรไม่รู้ ให้หลุมดำมา ให้หลุมดำมากัดกิน เรียบร้อย แหลกไปข้างหนึ่ง เรียบร้อย ให้หลุมดำมากัดอีก ให้หลุมดำมากัดอีก เรียบร้อยครับทุกคน ให้หลุมดำมากัดกินให้หมด มันเหมือน Universe Sandbox นะทุกคน แต่มันแบบเหมือน Universe Sandbox แบบในโทรศัพท์มั้ง โอ้โห โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ดาวใหญ่ทั้งดาวนี่ หายไปในพริบตา ใช่ไหมล่ะ หายแม่งหมดละ อ่ะ หลุมสุดท้าย มาขีปนาวุธไปถล่มแม่งดิ หมั่นไส้ เอา เฮ้ย ไอชึบ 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 นี่ ตัวอสุจิไปเข้าในไข่ตูมมาให้ เอ้า เฮ้ย ทุกคน แต่ผมเห็นขีปนาวุธมันวนรอบ มันวนลูป มันวนลูปอะ สาม เหลือสามลูกละ มันวนลูปกันอย่างนั้นอะ มันไม่ชนสักที เอาดวงจันทร์ไปจบแรงเลย ดวงจันทร์ เอาดวงจันทร์ไม่มาวะ อ้าว เรียบร้อย ชนไปหนึ่ง เรียบร้อย ให้ดวงจันทร์ไปจบ ไปปีชีพ ตูม ตอนนี้มันก็วงโคจรกันอย่างเดียว ไม่สนฟ้าสนอากาศเลยเลย หลุมดำไปช่วยเถอะ เอ้ย อะไรทุกคน จะลองกลับไปที่ ดาวโลกของเรา อีกแล้วโฆษณารอบที่3 เอ้ย อันนี้ไม่ได้ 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 เอาล่ะครับทุกคน ที่ผมปิดเมื่อกี้นี้ก็กลัวแบบเดี๋ยวมันจะติด 18 บวกของคลิปนะครับ มันมีโฆษณาแปลกๆขึ้นมา <laughs> คือผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเอาเลเซอร์ไฟอะไปยิงที่แอนตาร์กติกา อ้าว เอ้า อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะพวก เราไปแอนตาร์กติกาเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แต่ไม่มีคนตายว่ะทุกคน เนี่ยถ้าเกิดเอาไปยิงรัวๆแล้วให้มันร้อนขึ้น เอ้าโลกไม่ร้อนเลยเว้ยเฮ้ย อ๋อคนตายไป2 ล้านคนแล้ว ดู นิวซีแลนด์ด้วย เฮ้ย วันนี้ผมจะเอาไอ้เฮ้ย ไอ้เมกา มึงมันทำให้ประเทศทำให้โลกตาย มึงตาย ไม่น่าพูดเลยกู เรียบร้อย โอ้โห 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 ไม่โกด โอ้โห โอ้โห สงสาร เอา UFO ไปทำลาย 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 กำจัดโควิด-19 เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย โลกร้อนเลยทุกคน โลกผมยิงอเมริกานี่คนโลก นี่ดาวอื่นไม่เกี่ยว เรียบร้อย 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 อ้าว มากำจัดโลกอีก ปีอยู่ เหี้ยตอนนี้โลกกลายเป็น ดาวอะไรวะเนี่ย ตอนนี้หลุมดำกำลังกัดกินโลกอย่างน่ากลัว เรียบร้อยแบล็คโฮลกินโลกแล้ว <laughs> โลกกลายเป็นอะไรสิ่งแปลกปลอมอะไรก็ไม่รู้ ร้อยมันเย็นตัวถุยไม่ใช่ไม่มีจริงหรอกแล้วหลุมดำตั้งเยอะตั้งแยะแล้วมาเด็กโลกเนี่ยนะ เรียบร้อย เรียบร้อย หลุมดำหลุมดำกินไปละกินหมดละหลุมดำกินหลุมดำผมกินหมดละ เอาขีปนาวุธไปถล่มมันดิ ขีปนาวุธไปถล่มแกนโลกที่มันยังซากเหลืออยู่ เรียบร้อย โอ้ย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 ชนชนชนโอ้ยโอ้ยจะใช่มัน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 ใช่โลกโอ้ วูบดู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 ปึ๊บเอา โอ้โห ตอนนี้บอกเลยว่าโลกผมไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลือไปแต่ซาก ส่วนนี้ให้ขีปนาวุธมาถล่มอย่างเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหโอ้โห ยังกับ มันมาวงโคจรกันอย่างเดียวทุกคน <laughs> วงโคจรแล้วแม่งไม่ได้ชนเลยเลยเนี่ยนะ เอาละเดี๋ยวผมจะปิดคลิปด้วยการเอา ไอ้นี่แหละ ชึบเอาเฮ้ย เรียบร้อยหลุมดำ กัดกินให้หมดซะ กัดโลกด้วย เรียบร้อยอุ้ยหลุมดำมาวะอู้หลุมดำกินหมดเลย เรียบร้อยโลกตอนนี้ก็ไม่เหลือแหล่ จนพวกหลุมดำสีม่วงอู้ ตอนนี้มันกลายเป็นแค่เศษหินนะทุกคน โลกผมไม่เหลือเลยเอาเรียบร้อย ตอนนี้ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย <laughs> โลกผมกลายเป็น ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นก็แบบไอ้สีขาวๆกลมๆมาเป็นโลกนั่นแหละทุกคน แต่ตอนนี้กลายหายหมดแล้ว ตอนนี้ก็กลาย แต่ตอนนี้ไอ้จรวดที่ยิงตอนนั้นกลายเป็นสิ่งที่แบบ เอา เรียบร้อย ไอ้จรวดที่วนลูปนั้น ต้องมาชนกันอีกรอบหนึ่ง ประเทศไทยกูไม่เหลือแล้วประเทศ เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยมันชนรอบโลกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย สงครามละ สงครามละ กบาด อันนี้โลกผมไม่เหลือที่อะไรแล้ว ตูม โอ้โหโคตรสวยอะ หินทะลักออกมา เดี๋ยวระเบิดเวลาของโลกไปแป๊บ ไปชนเฉยๆ เอากระวาไปชนจุชนวน ตูมอ้าวไม่เป็นไรเลยเว้ย เฮ้ยต้องชนเยอะๆต้องชนเยอะๆเรียบร้อยระเบิดแล้ว เรียบร้อยดาวผมไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเอ้ยสำหรับ ไม่ใช่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและการปิดคลิปของผมนั่นก็คือ ของที่ผมรักที่สุดเท่าที่เคยมีมา หลุมดำ แหลกแล้วกูแหลกแล้ว แหลกแล้วแหลก